ขอต้อนรับสู่ช่อง Aunty Nok Reading Tarots ช่องของการอ่านไพ่เพิ่มพลังบวก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อสร้างกำลังใจให้กับพวกคุณนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ Aunty อยากจะขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกท่านที่คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องของ Aunty นะคะ มันเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยค่ะ ที่จะทำให้ Aunty มีแรงต่อในการสร้างคลิปดีๆให้กับคุณนะคะ และถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องของ Aunty ก็ยินดีนะคะ รายละเอียดก็อยู่ข้างใต้คลิปนะคะ Aunty จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้หัวข้อที่อยากจะทำก็คือ ความสำเร็จอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ เราจะมาดูกันนะคะว่าความสำเร็จอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้มีอะไรนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานตัวตนของพวกคุณกันก่อน เรามาดูพลังงานกันก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไร พวกคุณไปเจออะไรกันมาบ้างคะ แนะนำตัวกันหน่อยนะคะ ขออนุญาตดูพลังงานของคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ การที่คุณเปิดเจอคลิปของ Aunty ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เพราะเรามีพลังงานตรงกัน เราจึงต้องได้มาพบเจอกัน ฟังคลิปของ Aunty ไปแบบเพลินๆนะคะ เผื่อจะมีข้อคิดบางสิ่งบางอย่าง ที่จะสร้างแรงบันดาลใจสร้างกำลังใจให้พวกคุณนะคะ มาค่ะ พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างคะวันนี้ โอ้โห 10 ดาบ พวกคุณผ่านอะไรกันมามากมายคะเนี่ย ประสบการณ์ ความสูญเสีย ความเสียใจ การถูกหลอก ถูกโกง ถูกแทงข้างหลัง ถูกให้ออกจากงาน โดนคนรักเท คนรักทิ้ง ประสบการณ์ที่ผ่านมาอย่างโชกโชนมากมายเลย รับทุกสิ่งทุกอย่าง แบกรับทุกอย่างเลย แต่คุณเห็นไหมคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ ท้องฟ้ากำลังสว่างค่ะ เมื่อคุณผ่านมาเจอคลิปของ Aunty ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปิดค่ะ คุณจะไม่ได้เจ็บฟรี คุณจะได้ไม่รู้สึกเสียใจอีก คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะคะ ว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรกันอีกคะ สูญเสียกันมาเยอะ เจ็บกันมาเยอะ บางคนก็ล้มละลาย บางคนก็กิจการไม่ดี กิจการเจ๊ง แต่ยังค่ะ ยังไม่ต้องเครียดนะ ทุกอย่างที่คุณผ่านมามันกำลังจะจบแล้วค่ะ สองไม้เท้าเห็นไหมคะ กำลังจะจบ พลังงานของคนที่กำลังจะได้หุ้นส่วน กำลังจะได้คนรัก กำลังจะได้งานใหม่ๆเข้ามา เห็นไหมคะ ดอกไม้เบิกบาน แสดงว่าเริ่มคิดและเริ่มคิดได้ และเริ่มหาคนที่รู้ใจ คนที่จะมาร่วมงานได้ กำลังขยับขยายงาน ต่อค่ะ The Hangman The Hangman นี่สวยจัง ผู้รอบรู้ ผู้ฉลาด ผู้เก่งกาจ ผู้ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชกโชน เป็นคนที่มีสติปัญญา เก่ง สติปัญญาดีเป็นเลิศ ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง สร้างฐานะด้วยตัวเอง รอคอยเป็น รู้จักที่จะรอคอยในสิ่งที่ตัวเองได้ลงมือทำลงไป อย่างไม่ร้อนรนเลย รอคอยอย่างมีความสุข และมั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปนั้น จะเกิดผลประโยชน์ให้กับตัวเองอย่างสูงสุด เก่งนะคะ Strength ค่ะ ผู้ที่มีความแข็งแกร่ง ผู้ที่มีความชาญฉลาด ผู้ที่สามารถก้าวข้ามอุปสรรคได้ทุกๆเรื่อง ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะมาในรูปแบบใด ฉันฟันฝ่ามันได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันทำได้ ฉันสามารถพูดให้สิงโตหยุดนิ่งได้เห็นไหมคะ สิงโตหลับเคลิ้มเลย ทำให้สิงโตนอนได้ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่มีทักษะการพูดที่เก่งกาจด้วยค่ะ ใครก็ตามที่ได้ยินคุณพูดอะไร เขาจะเชื่อถือคุณ นับถือคุณ คุณทั้งแกร่ง และมั่นคง มุ่งมั่น พูดตรง พูดเก่ง ราชินีดาบ ผู้ที่มีความชัดเจนในความคิด ความชัดเจนในคำพูด พูดจาตรง ซื่อสัตย์ สง่างามด้วยนะ ทั้งสวยทั้งหล่อเลยล่ะค่ะ พลังงานดีมากเลยวันนี้ พลังงานดีกันมากๆเลยนะคะ มาค่ะ เรามาดูกันซิ พลังงานดีๆอย่างเนี้ย ความสำเร็จอะไรกำลังจะเกิดขึ้นคะ คุณจะพบกับความสำเร็จอะไร นี่ก็คือพลังงานของพวกคุณนะคะ พลังงานดีค่ะ ถึงแม้จะมีบางส่วนนะคะ ที่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ที่กำลังทุกข์ใจทุกข์อยู่ ที่เกิดการสูญเสียจากไพ่10ดาบนะคะ คุณไม่ต้องกังวลค่ะ ความสำเร็จกำลังเกิดขึ้นกับคุณแล้ว เมื่อคุณผ่านมาเจอคลิปของ Aunty นะคะ ความสำเร็จอะไรคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ความสำเร็จแรกคืออะไรคะ 5เหรียญ ไพ่บอกว่า ต่อไปนี้ สภาวะการที่คุณขาดแคลนบางสิ่งบางอย่าง ขาดแคลนเงินทอง อยากทำอะไรแล้ว ก็ยังทำไม่ได้ จากที่ผ่านมานะ ไพ่บอกว่า ทั้งหมดเนี่ย กำลังจะไปจากชีวิตของคุณค่ะ คุณจะไม่ขาดแคลนเงินทองแล้ว สิ่งที่คุณอยากจะทำ คุณก็จะได้ทำ สิ่งที่คุณอยากจะลงมือทำ คุณจะได้ทำ คุณจะได้งานใหม่ การเงินของคุณจะดีขึ้น ต่อนะคะ ราชาดาบ ณ เวลาต่อจากนี้ไป คุณจะเริ่มมีความคิดที่ชัดเจน และ คิดออก คิดแก้ปัญหาออก ได้ คุณจะเริ่มเข้าใจ ว่า คุณจะแก้ปัญหาในชีวิตของคุณได้อย่างไร ทั้งเรื่องการงาน การเงิน และความรัก คุณจะเริ่มชัดเจนกับมัน และคุณเริ่มหาคำตอบได้ ดูต่อค่ะ The Star เห็นไหมคะ ความหวังทั้งหมด ที่คุณรอคอยมาเนี่ย กำลังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะคุณมีความชัดเจนแล้ว ชัดเจนในการแก้ปัญหา ชัดเจนในความคิด ชัดเจนกับการที่จะทำสิ่งใหม่ๆ ชัดเจนแล้วว่า ฉันจะมุ่งหน้าไป เพื่อสร้างฐานะให้กับตัวฉันเอง The Star ขึ้นมา ความหวังที่คุณรอคอยมากำลังสำเร็จ กำลังจะสำเร็จแน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะหวังในเรื่องใดๆ คุณจะประสบความสำเร็จค่ะ The Star ขึ้นมายืนยัน แล้วยังไงต่อคะ The Star มาคู่ The Empress My God ความมั่นคง ฐานะคุณ จะดีขึ้น เป็นลำดับเลยค่ะ The Empress ความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเดินมาหาคุณนะคะ คู่กับ The Strength เลย ความแข็งแกร่ง จะสร้างตัวตนคุณขึ้นมาใหม่ ทำให้คุณพบกับความอุดมสมบูรณ์ ในทุกๆเรื่อง ราตรีนี้ จบแล้วค่ะ The Moon นี้ คุณจะไม่ได้พบความมืดอีกแล้ว ความมืดในชีวิตของคุณ กำลังจะหายไป ความสำเร็จทุกอย่างกำลังจะเข้ามา เยี่ยมเลยค่ะ ดูต่ออีกนะคะ มีความสำเร็จเรื่องอะไรอีก ความมืดมิด ปัญหาที่อยู่ในใจ ความวิตกกังวล กำลังจะจบแล้ว สู้และชนะ คุณจะก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ ด้วยไพ่เจ็ดไม้เท้า อุปสรรคใดๆ ที่เข้ามาตอนนี้10 ดาบเนี่ย คุณจะก้าวข้ามมันได้ค่ะ คุณจะสำเร็จ ในทุกๆเรื่อง คุณสามารถปกป้องตัวเองแล้ว คุณเข้าใจในชีวิตแล้ว ว่าคุณจะเดินต่อไปได้อย่างไร ประสบการณ์สอนให้คุณได้รู้ ว่า ปัญหาอันนี้ ฉันจะก้าวข้ามมันได้อย่างไร 3 ไม้เท้า สิ่งที่คุณได้ลงมือทำลงไป กำลังจะงอกเงย และประสบความสำเร็จ คุณกำลังจะเห็นผลที่คุณได้ลงมือทำ ค่าตอบแทน ผลกำไร กำลังจะเดินเข้ามาหาคุณค่ะ แบบ The Tower แบบฉับพลันค่ะ แบบที่คุณคาดไม่ถึง คิดไม่ถึงว่ามันจะเกิด ความสำเร็จทุกอย่างกำลังจะเดินทางมาหาคุณแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยค่ะ คาดไม่ถึงจริงๆ หนึ่งดาบ ไพ่ของชัยชนะค่ะ คุณจะพบกับความสำเร็จในทุกเรื่อง คุณจะมีความชัดเจนกับปัญหา คุณจะมีความเข้าใจกับปัญหาของคุณ ความสำเร็จทุกเรื่องตอนนี้กำลังเดินทางมาหาคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้มีรอยยิ้มกับทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ